โอ้ย เขาคอกเขาแล้งสูเนาะ เอ้า นี่ละหมดเวียกกูละ เดี๋ยวตักขี้งัวขี้ควายอีกบ่นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย เวียกหลายแท้ สิลงนาลงหยังอีกแล้วนี่ โอ้ยเนาะ ขี้งัวหลาย ฝนก็ไหลออกหมด ว้า เมื่อยแท้ สาวสมัย ใส่กระโปรงสั้นเตอ แม่คุณตาหวาน โอ้ ค่ำก็ฮ้อนได้นี่ โอ้ย โอ้ย ขี้งัวขี้ควายก็หลาย เฮ็ดเวียกเฮ็ดผู้เดียว จักไปตายทางใดแม่อันก็ได้ มึงยังอีก มึงเฮ็ดหยังนี่ ฮะ
เล่นนำ
เฮ็ดเล่นนำอีกแล้ว มึงมาหาเรื่องให้กูอีกแล้วนี่มึง
หาเรื่อง
หาแต่เรื่องให้กูเลยแต่ละมื้อแต่ละมื้อวานก็เห็นว่า
เอาได้เงินเนี่ยน่ะ
ได้เงินกูขี่หยัง มึงแล่นไปไสเมื่อวานนี่
ก็แล่นนี่เนาะ จักผู้ใดมา
โอ้ บ่น่ะ เอาตักขี้ฝุ่นของกูนี่
ขี้คร้าน เวียกเจ้า
เวียกกู เวียกกูกับมึงก็เฮ็ดนำกันกับกูแหล้ว
เนาะ ขี้คร้าน
ฮะ
ขี้คร้าน
มึงไปซื้อเหล้ามาฝากกูแด่
มีเงินนี่
โอ้ เคยเห็นบ่สาวสมัย ฮะ สาวสมัย
ฮะ
สาวสมัยน่ะ ใส่กระโปรงสั้นเตอน่ะ
โอ้ย เพลงโบราณบ่ฟัง
เอ้า เนาะ สมัยกูเนาะ กูเป็นลูกเสือกับพระรองเนาะ
แล้วเจ้าเฒ่าแล้วเนาะ
เออ <laughs> เออ แม่คุณตาหวาน โอ้ ตาย ครูพาร้องแต่เก่า ม่วนม่วนเพลงนี่ เห็นฮอดโรงงานเหล็กไทย
คือหยัง
โรงงานเหล็กไทยเคยเห็นอยู่บ่ บ่เคยเห็น ห่วย บักนี่ โรงงานผลิตเด็กน้อยได้ไหม บ่รู้จักอีก
เออ
โอ้ย หามเอ้ย
ไอ้บักห่าเนี่ย มื้อเนี่ยผัวกูแม่นหยังมันก็ใส่ให้กูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคักแท้ หอบไม้หอบไหลจังให้กูหอบไปเฮ็ดอีหยังสามอันสี่อัน มึงบ่รู้จักหรือว่ากูหนักเนี่ย ทุกเที่ยกูก็บ่เคยเฮ็ดงานหนักปานนี้ ไอ้แม่งหยังกระดอกกระเดี่ย จักใส่หอบไปหยังกระดอกกระเดี่ยเว้ย วางแม่งนี่แล้วก็เมีย ฮ้อนเด้ โอ้ย เมียเด้ ฮ้อนเด้ โอ้ย ไคแน่ ฮ้อนเด้อเด้ มีแฮงเด้ เหม็นหยังวะ กลิ่นหยังวะ กลิ่นหยังวะ เหม็นหยังวะ เหม็นหมากยางเน่าติวะ มันก็บ่ทันเน่าเด้ล่ะ หมากนี่ติ อันนี้ก็คือบ่เน่า โว้ย จักแม่นเหม็นอีหยังเนาะ หนูตายติอยู่เนี่ย
มึงบ่เคยเห็นแต่โรงงานเด็กไทยนะ
มันเป็นจั่งใดแม่นไปไส
ไม่อ่านนะ นี่
<laughs> แม่นเฮ็ดหยังอีกเนี่ย
มึงเคยเห็นแต่โรงงานเด็กไทยนะ โรงงานผลิตเด็กไทยนะ
อันนั้นติ
บี้บ้าๆอยู่หั่นล่ะ โอ้ดำปื้อๆว่าปั่น
นึกว่าหูบึ้ง
โอ้ปั่นหูบึ้งห่ามึงนี่
อันนี้ติโรงงานเด็กไทยนะ
เออนี่โรงงานเด็กไทยโรงงานผลิตเด็กไทยแล้วนี่นะ
อันดำปื้อๆนั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะโรงงานผลิตเด็กไทย
เอาไป
ว่าปั่นหูบึ้งโลด ดำคือขี้ควายก้อนนี่แหละ
ก้อนนี้นะ
โอ้ย เบิ่งไว้เด้อนั่นล่ะหม่องผลิตเด็กไทย
เหม็นก็ซ่างเถาะเดี๋ยวจะอาบน้ำใหม่ก็ได้ดอก